บัดสิว่าจังใดจังว่า 750 ละว่าซั่น โอ้ย ข่อยซื้อ 75 ข่อยซื้อ 75 จังใดจังว่า 750 ละว่าซั่น อันผู้ถือศูนย์เป็นหยังจังไปถือลุนหมู่ซั่นดิ เป็นหยังจังบ่ไปถืออยู่ก่อนหมู่ซั่นดิ ผู้ถือศูนย์มายืนอยู่ท้ายหมู่มันก็เป็น 750 ตั๊วเนาะ สิว่า 75 เฮาก็บ่ว่าแหม ลุ้นละเด้พี่น้อง 75 เลยเด้ จังใดจังว่าศูนย์ต่อท้ายนั่นแหม อันผู้ยืนถือศูนย์น่ะมันยืนอยู่หยังอยู่นี่ ไปยืนพุ้นแหม เทิงๆ พุ้นแหม มายืนอยู่ท้ายหมู่มันก็เป็น 750 ตั๊ว ผู้ซื้อ 75 มันสิถืกติเนาะ เมาเป็นตาหน่ายแท้แหม หมอสิถืกคักแล้วแหม 75 แล้วแหม จังใดจังศูนย์อีกนั่นแหม อันผู้ถือศูนย์ เจ้ายืนผิดตำแหน่ง เจ้าจังเป็นหยังจังบ่ไปยืนอยู่หลักแสนพุ้นแหม เจ้ามายืนอยู่หยังหลักหน่วย มันก็เป็น 750 ตั๊ว ผู้หนึ่งละลุ้นว่าซั่นแหม จนสิขี้แตกเหี่ยวเหีย นี่ล่ะบ่ ลุ้นคักลุ้นแน่ สวัสดิ์สิฮอดบ่าย 3 ไปล่ะ จังได๋จังมายืนอยู่ผิดหม่องคักแน่ พู้นไปยืนอยู่ก่อนหมู่พุ้นแหม 75 แล้วแหม สิว่าหยุดจัดปัดให้เฮาก็บ่หยุดเว้ย 75 แล้วยังมีศูนย์ต่อท้ายอยู่ อันผู้ยืนถือศูนย์มายืนอยู่หยังท้ายหมู่คักแน่โพดเว้ย